สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สัญญาณมีบ่เนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสวัสดีมาดามมองนี่สักก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีมาดามนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เอามองนี่ก็ได้บ่มีคนเอามองนี่ก็ได้
จ้า
ก็ขึ้นพี่แล้ว <laughs> พี่แล้ว
<laughs> โอ้ย
เอาจังสี่ก็ได้มันจังเท่
จ้าเนาะ
มองนี่แหละมัน
หน้าร้านนี่ล่ะจังคัก
หน้าร้านสวยๆนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตมาดามเด้อ
จ้า
มันจังบ่ได้อ้อมไปพุ่นมาจังน้องมาจังบ่
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
รบกวนเพิ่น
เนาะ
ช่องบุญ
โอ้ได้การอยู่มาดาม
ได้การเนาะ
แอดมินเดินทางมาตามตัวเลข
ไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขโชคลาภกับมาดามเลนะครับ
กับ มาดามเลนะคะ ตอนนี้อยู่กับมาดามเลนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
มาดามของเรามีแนวทางให้นะครับเด็ดๆแน่ครับพาไปฟังน้ำกันเด้อครับเด้อ
จ้าสวัสดีค่ะ เนาะ
ว่ามาดามก็จะให้แนวทางตัวใดนะครับสำหรับตำลาววันนี้นะครับ วันที่ 31 กรกฎาคม
ค่ะ
2567 นะครับ บริการใดนะครับสำหรับกาแฟนะครับมีหลายอย่างนะครับ
บริการพยาก กาแฟเนาะกะมาทักทายได้นะคะ พี่น้อง อยู่ที่ร้านของมาดามเลนะคะ ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ หรือว่าอยู่ทางเพจทางช่อง YouTube นะคะ เจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตัง
ขออนุญาตเด้อมาดาม
ค่ะสวัสดีค่
พารวยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีมาดามนะครับ
ะจ้า จ้า
มาดามเพิ่นว่ามีตัวเด็ดตัวดีมา
เอาสมมติเต็ม
ค่ะ
ฝากนะครับมื้อนี้
เขียน ID ไลน์นั่น
มั่นใจเด้งวดนี้
นั่น
จะได้บอกสู่
เป่าบ่ตามีแห้ง
โอ้ที่ผ่านมาสองงวดแหมเขาเลขเด่น
FC ฟังแน่
ให้หาเนาะ มาหาเจ็ด
ค่ะ
จ้า ก็เสียดายอยู่ เขาแต่เลขเด่นเพราะว่าเฮาให้ตัวเลขหน่อย
ค่ะ ค่ะมาดาม
จ้างวดนี้เอาเลยเนาะ
แสดงว่างวดนี้มั่นใจ
วันนี้เด้
แห้งบ่มาดามงวดนี้
มื้อนี้วันที่ 31 เนาะ
อย่าเฝ้าเอาไว้หลายให้มันคุย
บ่
ให้ FC ฟังแน่พอ
ค่ะ ที่ผ่านมาก็เลขเด่นนะคะ
<laughs> ค่ะ
เขามาตลอด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจับคู่บ่เข้าบ่ครับ
เขา จ้าแม่นเพราะว่าเฮาให้หน่อยชุดแหม
ครับ
จ้าเฮาก็ลองเอาไป วิเคราะห์เบิ่งเนาะ
ค่ะ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งไปจะได้บ้านี้
จ้าเนาะเอาไป ถ้าแม่นบางคนก็แบบว่ารูดยาวเลยไปจั่งซั้น
ค่ะ
ให้เลยเนาะงวด วันนี้ล่ะ วันพุธเนาะ
ก็คือเอาเป็นงวดนี้มันเป็นเลขหยังค่ะ สูตรคิดคำนวณบ่ฮึจังใด
ให้ คำนวณออกมาแล้วเด่นหก
เป็นสูตรคิดคำนวณเนาะ
แม่นคิดคำนวณ
ของมาดามเนาะ ค่ะ ตัวเลขอ่านก่อนมาดามอ่านให้ฟังแหน่
ให้เด่นหกเน้นหกหก
ค่ะ
หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ค่ะ
กัน99กันกลับหัว
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจ6
ตามที่ประสบการณ์มาดามว่ายังเกาะมันที่ออกต่อรัฐบาลไทยมันมักจะมาตัวใดก่อนครับ
ฮะ
มันจะมักมาตัวใดก่อน
อันใด
ที่ว่า รัฐบาลลาวต่อรัฐบาลไทยเลขมันจังมาแบบใดนะครับ
โอ้ ก่อนเลขไทยจะออก
ครับ
หมดเดือนแม่นบ่ลาวบ่เบิ้นเด้
ค่ะ
อืม
มักเบิ้นเด้
มัก
ครับ
ไปเบิ่งย้อนหลังแม่นมักเบิ้น
เบิ้ล ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ตามที่สังเกตมาแม่นบ่
แม่นตั้งแต่สังเกตมาแบบ
อืมครับ
สูตรจะเบิ้ลจะเบิ้ลจะเบิ้ล2-3งวดก่อนจะสิ้นก่อนจะรัฐบาลไทยอ่ะ
ค่ะ
มันบ่เบิ้ลจักเทื่อ
งวดนี้ละ
เราถึงจะมาเบิ้ลงวดสุดท้าย
งวดนี้ละ
แม่น
มันจะเบิ้ล
จ้า มั่นใจนี่ถ้าแม่นผู้ใดทุนหน่อยก็66ตัวเดียว
เน้นให้เลยแม่นบ่ตัวนี้
แม่นค่ะเน้นให้เลย
ไอดีทางล่างสักก่อน
ครับบ่ลืมหรอกครับอ่ะ
เขียนก่อนเดี๋ยวมันจะลืม
ได้บ่เห็นบ่
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ช่องทางของ
ค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทยนะคะแฟนช่อง
ค่ะ
แอปแดงนะคะแล้วก็เจ๊ตังพารวยนะคะ แอปฟ้าเนาะ อ่ะทั้งแฟนเพจแฟนช่องนะคะ
ค่ะ ลาวพัฒนา
อ๋ออันนี้ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม
ลาวเด้อเลขลาวเด้อจ้ะ
ตำเล่าก่อนเนาะมาดามเนาะอ่ะผู้ใดที่
จ้าตำลาวก่อนตำลาวก่อน
อยากจะได้ตัวเลขแนวทางของ มาดามนะคะจะเป็นตำลาวมื้อนี้ขายกาแฟพร้อมขายตำลาวพร้อมนะคะ
ค่ะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเอาให้เพิ่นจดตัวเลขให้ใหม่ก็ได้แป๊บหนึ่งเอาวางไว้ก่อนมาดาม
ให้แนวทาง ค่ะ
มาซิมตำลาวกับมาดาม
ให้เพิ่น เพราะว่า
ในวันที่31เนาะครับเนาะพุธที่ 31
แม่นค่ะ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ล่ะ
ตามสถิตินี่คือตัวเลขของมาดามนี่มัน
มั่นใจคักเด้อเดี๋ยวนี้
มั่นใจแฮะ
ก็เข้า มาบ่อยอยู่แม่นบ่แต่ว่ามันเพิ่งมาหลุดบางยานี่เนาะ
ฮะ แม่นค่ะ เขากับเขาเล็กเด่นเด้เฮา ให้น้อยชุดไหมคะ
ค่ะ
น้อยชุด
ให้น้อยชุด
จ้ะ
กะบ่ถือว่าเยอะพี่น้อง
ก็ตอนที่เขาให้05ก็ตรงๆเนาะเว้าถึงว่า
ตอนนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนั้นให้ ศูนย์อะไรนะ
04 05 06ตอนนั้น
04 05 06
ค่ะ
งวดนั้นจะเป็นงวดแรก
จ้ะแม่น
แต่ว่างวดที่สองนี้หลุดเนาะ
งวดที่สองหลุด
แต้มหนึ่ง
ก็เลยแม่นค่ะก็เลยบ่ได้
ค่ะงวดที่สามนี่เฮาเว้นเนาะ
จ้ะ
อันนี้สิเป็นงวด4เนาะมาดาม
ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็เลขเด่นเฮาเข้า
เอาพ่อเอาลงก่อนโซ่ดนบ่ได้
จ้ะ อ่ะบ่
เดี๋ยวรอสักครู่โชดนจะถือ AI จับ มองไม่เห็นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเฮาสิแบบ
คุณท่าน
แวบ
ครับ
ยืมเนี่ย
ๆฮ้อนแม่นบ่
มองนี่หมอแล้วแต่ว่ายืมมีบ่อันน้อยก็ได้
สำหรับตัวเลขของมาดามนะมาดามมั่นใจเด่น6นะครับ
66 67 68
แดดส่องเนาะ แดดส่อง
ขออนุญาตเด้อ ลืมเอาคันโฮมมาไหม
จ้า
มาดามขอเลขเบิ้ลที่มาดามมากๆก่อนนะครับชุดแรก
ค่ะชุดเดียวเลยค่ะ 66ค่ะ
ครับ 66
จ้า ชูโดนบ่ได้เนาะเราต้อง
แมน
เข้าใจอันแอดเพิ่นนำเด้ค่ะเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นจะให้เบิ่งอีกรอบนึงอยู่
ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้
ให้บุญธรรมเขียน
สำหรับคนทุนหน่อยจัด
เพิ่น
ค่ะแม่น
66เม็ดเดียว
แม่นค่ะชุดเดียวเลย
ครับ มันมีตัวกันตัวยังไงมาดามครับ
ตัวกันเบิ้ลก็มี99ตัวเดียวจ้า
6699นะครับ
จ้า เด่น6มี66 67แล้วก็68 69จ้า
ครับ
กัน99เบิ้ลนะจะมี66กับ99
โตมักเลยบ่ครับตัวนี้
จ้า จ้าแม่น แต่ว่ามักสุดๆน่ะ66อะ
มักสุดๆ 66นะจะได้วงกลมให้
จ้า
FC สำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาไม่ก็นะมาดาม
อ่านให้เพิ่นนะ
ค่ะเดี๋ยวให้
กระดาษ
ปีเพิ่น
จะมี 67 69 68นะครับ67
ผู้ลายมืองาม
68 69ก็แสดงว่ามา 100% ได้บ่ครับ6นี่
จ้า
สำหรับวันนี้นะคะใครอยาก
เลขเด่นมันชน
กินส้มตำลาวนะคะ
67
เด่นสุดนะคะโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่น6 บาทนะคะท่านผู้ชมเด่น6 เลยนะคะเน้นๆนะคะเลขเบิ่นตัวนี้
อืม อืม
เนาะมาดามมันเลขเบิ่นมันบ่66นะคะ
จ้า
ใครว่าภาพไม่ชัดคอมเมนต์ให้หน่อยนะเมื่อกี้ว่าภาพไม่ชัดชัดหรือยังเนาะ สัตว์สุกล่องได้หนิพี่น้อง
ผู้ใดทุนหน่อยชุดเดียวเลย
ครับ
66ใช่ไหม
เม็ดเดียวเลยจ้า
เหมาะสำหรับผู้ทุนน้อยเนาะมาดามเนาะให้น้อยๆแคนๆนะครับ
แม่น
ไอ้เบอร์โทรตัวลงข้างล่าง
วงกลมให้แล้ว
เบอร์โทรตัวลงข้างล่างนะ
เบอร์โทร
ของมาดาม มาดาม
มาดามเบอร์โทรมาดามนะครับ
083
083
356 9710ค่ะ
356 9
710
9 7 1 0
9710 ค่ะ
เป็นเบอร์โทรของมาดามนะฮะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้ตัวเด็ดตัวดีโทรมาหามาดามได้นะครับ
จ้า
ใครอยากทักแชท add ไลน์เป็นเพื่อนกับมาดามนะคะอยากสอบถามนะคะแนวทางนะคะวันนี้ตำลาวตัวไหนเนาะนะคะสามารถสอบถามทักทาย add ไลน์มาได้นะคะบางครั้งก็สะดวกรับ บางครั้งก็เฮ็ดงาน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ค่ะมาดาม
แม่นไปติดตามได้ใน
ค่ะ
ช่อง
คือว่ามาดามนี่ขายของเลยพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยว่างแต่เพิ่นก็เฮ็ดแนวทางอยู่ประจำ
ใน ค่ะ ค่ะ
ทุกงวดแม่นบ่
เฮ็ด ค่ะเฮ็ดทุกงวดค่ะ
ค่ะ
บางครั้งก็ลงช้าเนี่ย แต่ว่าวันนี้บ่ทันลงอยู่
อืม ยังบ่ลงแล้วแต่จังหวะ
กับ จ้ะ
อ๋อลงให้ FC พร้อมบ่ครับ
ค่ะ
ค่ะลงพร้อม
อยู่ช่องทางไหนเนาะครับมาดาม
จ้ะ ใน YouTube ค่ะ เล่พารวย
อ่ะใคร
เลพารวยนะครับฝากไปติดตามด้วยครับเด้อ
จ้ะ ฝากติดตามเนาะ
ครับ
ฝากไปติดตามทางช่องก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ตัวเลขแนวทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เร่พาทำพารวยบ่
ค่ะ
พาทำพารวยอยู่ได้เนาะ
ค่ะเล่พารวยค่ะ
เอาเปลี่ยนบ่
ค่ะ
แต่ก่อนพาทำพารวยบ่
ค่ะเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อเปลี่ยนชื่อมันยาวไปมาแล้ว
จ้ะ แต่ว่าถ้าพิมพ์ก็จะขึ้นมาอยู่
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงฝันดีบ่ครับมาดาม
ค่ะ
ฝันดีบ่ครับ
ฝันดีอยู่เด้ ฝันดีอยู่
นั่นฝันว่าจังไดเนาะ
อันฝันคล้ายๆว่าเหยียบอีหยังตาย
ครับ
<laughs> คล้ายๆเป็นงูแต่ว่าบ่แม่นงู เป็นคล้ายๆคือจั่งไอ้
แสดงว่าเลขอยู่หรอบ่ครับ
เฝ้า
ตัวกิ้งกืออีหยังตัวยาวๆอ่ะ
ครับ
อ้าวอย่าว่างูเนาะเหยียบแต่ว่าเหยียบมันตายเลยแหม
อืมตาฟันแบบนี้จะมีโชคบ่มาดาม
ก็คิดว่าอาจจะมีโชคเด้เพราะว่า
<laughs> ก็คิดว่าอยู่ ครับ
ตายแล้วแหม
ครับครับ
ที่ลงในอันนั้นคือกันก็มีแค่นี้
อ่ะเดี๋ยวให้
ให้หก
FC เพิ่นเพื่อ FC เพิ่นรอดนนะครับ
ค่ะ ผู้ลายมืองามเนาะ
บอครับอันนี้ต้นฉบับเดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นฉบับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นเบิ่งแล้วเอาตัวนั้นเบิ่งเลย
บอ บุญธรรมนะ
ค่ะ
FC บุญธรรมไม่ใช่
โอ
โอ
เบิ่งอยู่
้โอ้
้
จ้ะ
บุญธรรมค่ายกลมเขียนอยู่นะครับนี่ต้นฉบับนะครับต้นฉบับ
มีต้น ห้ามลอกเลียนแบบ
อันนี้หลอกเลียนแบบเพิ่นมา
<laughs> ค่ะอันนี้ลอกเลียนแบบเนาะ
เนี่ย ลอกเลียนแบบอยู่ตัวนี้นึก้ว่าห้ามลอกเลียนแบบ
เอ ยตัวหนังสือนี่สวยอีหลีเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเด้อ
อ่ะถ่ายรูปไปนำ
เนาะ
อ่ะครับสำหรับตัวเน้นของคุณมาดามนะครับมาดามเพิ่นก็เน้นให้สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ 66จ้ะ
66ตัวเดียวนะครับ
เม็ดเดียวเลย
ครับ
หางเดียวเม็ดเดียว
ค่ะ
ก็สำหรับท่านไหนนะคะอยากจะทักแชท add ไลน์เป็นเพื่อนกับเจ๊ตังนะคะ S เล็ก T เล็ก3251ใครที่อยากจะโทรทักทายหามาดามนะคะเอ๊ะวันนี้ตำเราเน้นตัวไหนนะคะก็ 0833569710 มาดามเลนะคะหรือว่าจะแวะมาชิมน้ำปั่นนะคะขนมปังปิ้งนะคะปังพิซซ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำปั่นผลไม้นะคะสามารถเดินทางมาได้นะคะอยู่ที่ไหนเนาะ
ค่ะ
บ้านน้องแวงบ่ครับเมื่อกี้
อยู่บ้านหนองแวงค่ะ
เป็นเขตบ้านน้องแวง
ข้างโรงเรียนค่ะข้างโรงเรียน
อยู่บ้านหนองแวงนะคะ
ค่ะ
ตำบ
ตำบลหนองแวงค่ะ
ลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง
จ้ะ ค่ะ
แวะมาอุดหนุนกาแฟแซ่บๆรสดี
มาดาม
ค่ะกาแฟสด
กับมาดามเลยเด้อครับเด้อ
อร่อยเด้
ครับกับแวะมาถามตัวเลขแนวทางของมาดามก็ได้นะครับเพราะว่า
จ้ะ ค่ะ
สำหรับแนวทางวันศุกร์โอ้ยผมลืมเขียนวันที่
เอาลง
ฮะ
ผมลืมเขียนวันที่
วัน ค่ะวันนี้เหรอคะ
บอกวันที่เนี่ยมาดามบอกไปก่อน
ค่ะวันที่31ค่ะตรงกับวันพุธเนาะวันนี้ล่ะวันนี้ล่ะนะคะ
ครับ
กรกฎานะคะ
โอเคค่ะ
สิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนแล้วเด้อสุกๆ
อืมครับ
สรุปตำลาวนะคะเป็นวันที่31กรกฎาคมพ.ศ.
มันๆนะคะ ค่ะ
2567นะคะขอบคุณมาดามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนเย็นๆมารอลุ้นกันเนาะครับเนาะแอดมินก็ลืมเขียนวันที่
ขอให้มีสุข จ้ะ
เอาลงกันมาดาม
นะครับ
สุขๆมันๆเด้อฟังลาวฟังไทย
ครับ
พี่น้องเขียนวันที่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวเขียนวันที่เดี๋ยว FC มันสับสนนะครับ
ค่ะ
เป็นมือได้